คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็อ่ามาพบกับน้ำเชียในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม65เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
มื้อนี้น้ำเชียมีข่าวด่วนเด้อค่ะท่านผู้ชม ข่าวด่วนข่าวดังค่ะอ่าตัวเลขคู่เดียวเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับพี่น้องงบหน่อยทุนหน่อยเนาะ
ครับ
ค่ะ ให้ถืกนะแม่สาธุค่ะ อัน สายด่วนมาจากไสกะ มาจากพอสำเนียงเด้อค่ะ ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขพอสำเนียงน้ำเชี่ยก็ขอขอบพระคุณพอที่อ่าส่งข่าวตัวเลขบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลเพิ่นก็เป็นธุระไปให้แม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะอ่าน้ำเชี่ยก็ดีเนาะ
ครับผม
มาเจอผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านทั้งเซียนเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะมีแต่ผู้ดีๆนำค่ะ ทางพี่น้อง FC คอยติดตามทุกคลิปทุกไลค์กดไลค์กดแชร์ให้บ่ถิ่มบ่ปางวดนี้น้ำเชียขออวยพรให้พี่น้อง FC อ่ากับเซียนกับน้ำเชียนะค่ะ ขอให้ถูก เป็นแสนเด้อค่ะท่านผู้ชมปลดหนี้ทุกงวดที่ผ่านมากำไรพร้อมมืออื่นนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ มือนี้สายด่วนก็คืออ่าพอสำเนียงเพิ่นได้มาจากลูกสาวเด้อค่ะน้ำเชียสิเกินหัวขอให้ฟังค่ะ เพิ่นได้มานำลูกสาวงวดว่าหันนี่เขาเจ้าบอกมาอ่ามือมือใกล้สิเลขออกจังซี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่าได้ยินพอเพิ่นว่า22กับ42สองหางค่ะ บางเที่ยก็ได้หางเดียวค่ะอ่าพอสำเนียงก็เว้าให้ในคลิปให้ฟังอยู่เด้อค่ะ ว่าลูกสาวเพิ่นถูกเลข5,000ค่ะอ่า ไปรับชมรับฟังพอกันเลยเด้อค่ะ ว่าเลขมันมาแต่ไสคือได้คักแต่คู่เดียวหางเดียว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชม <coughs> พ่อ
ครับ
อัน เลขนี่ได้มาแต่ไสก็พ่อคือว่าหางเดียว
โอ้ยลูกก็มามันก็ติดเดียครับ ลูกก็มา
อืมค่ะ
เมื่อก่อนมันก็สองสองกับพี่ปี
สองสองกับสี่สี่งวดก่อน อันงวดได้มาจากงวดแล้วพ่อ
เนี่ยงวดที่สี่
ฮะ
งวดที่สี่
งวดที่สี่แล้ว
ป๊าดพ่อไปอยู่ไสพ่อคือบ่ได้นำลูก
บ่ได้บ่บ่ได้ยินมันบอกเรื่องมันมาที่แรกมันก็บ่ซื้อมันก็เข้ามาที่ที่สองมันมันมันก็เข้าอะเขาบอก.
โอ้
อกสี่แปดก็หาแปดก็ออกแปดมันถือว่าอีกไปที่สามคนสองสองสี่สี่
ป๊าดได้มาสี่งวด
เลยมาซื้อสองสองบอก
เอาเลขไปบนล่างตัวนี้เหลือแต่
ไปกลาง
อืม
ครับ
พ่อ
สองเจ็ดตัวเดียว
พ่อ อันเลขเลขเลขนี่ได้มาแต่นำลูกสาวพ่อแม่นบ่
ครับ ครับ
อืม งวดนี้คันแม่นเขาให้นี่ก็เป็นงวดที่สี่แม่นบ่พ่อ
งวดที่สี่
ป๊าดแต่กี้พ่อก็บ่เอาบ่บอกนำเชีย
อันนี้ก็บอกจักคือกันผมก็ได้ยินมันบอกหันแหละว่าสองสองสี่สี่ครับสี่แปดห้าแปดมันได้ยินมันบอกอยู่ แต่บ่ซื้อน้ำมันบ่สนใจก็ว่าจะไปอันเรามาแต่ใช้ก็บ่ทราบน้ำมันน่ะหมู่เดียวกันเขาเขาหั่นน่ะ
อืม
ว่านี้ว่านี้มันมาชุดเดียวมันมาเทียสองตัวสองตัวนั่นแหละมันต้องถือจนจนได้
มาทีละสองคู่
ว่านี้มันมาตัวเดียวสิจะเขาสิซื้อจังไดล่ะบัดนี้
โอ้
<laughs> ก็ดีตัวพอ
พยายามมันเขาก็มันเอา
กันบนล่างรถ
ก็เรียกเออเพราะเรียกตัวนี้มันน่าคิดจะไป เพราะมันเข้าหลักหลักเลยอยู่
ค่ะ เอาพ่อบาดนี้งวดวันที่16พฤษภาคม65ได้มาไปพ่อ
เรียกมันก็ได้มาหมดชุดแล้วหมดไงมันแล้วชุดไงมันแล้วเต็มกระติมเลย
บ่อั่นเลขนำลูกสาวได้มาไป
นี่เรียกลูกสาวตัวเดียวนี่แล้ว
โตใดล่ะพ่อบาดนี้
เรียกลูกสาวนี่คือสองเจ็ดตัวเดียวเลย
สองเจ็ดตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมงวดนี้
ครับหมดนี่สองเจ็ดตัวเดียว
เอาพ่อคือได้คู่เดียว
จากตัวเดียวมันได้สองดิ
ถามเพิ่นดีไป
ตามดีแล้วว่าได้ตัวเดียวเหมือนกัน
โอ้ คู่เดียวเด้อ
สองเจ็ดนี่ว่าเป็นเจ็ดเจ็ดคือกันบ่
พอสำเนียงเพิ่นเพิ่นคิดไปแต่เจ็ดเจ็ด
อืมเลขตัวแทนกันสองกับเจ็ดกันไว้
อืมเพราะว่ามันเป็นสองเจ็ดนั่นเอง
ถ้าสองมามาเจ็ดจะมาไงเลขเป็นสัตว์
มันไม่เคยไปดิปีสองเป็นสองปีปีสี่มันเป็นปีสอง
อืม อืม เขียนไว้ให้เพิ่นแหน่เถาะเลขเขาเลขลูกสาวเพิ่นได้มา เลขมีที่มาก็คือสองเจ็ดแต่ว่าพอสำเนียงเพิ่นคาใจสองมันเป็นตัวแทนเจ็ดแม่นบ่พ่อ
ครับ
เจ็ดเจ็ดที่จริงเลขเขาเจ้าได้งวดนี้คือหางเดียว ปกติได้สองคูณบ่พ่อ
มันมีแค่สองตัวอย่างไรสองตัวสองตัวมาตลอดดิงวดที่แรกมันก็บ่ถือน้ำดอกงวดที่แรกมันก็เข้า
อืม ค่ะ
มาเขาให้สี่แปดเขาหาแปดมามันเขาหาแปดมันเป็นหลังมันก็เขาเขาหัดเขาให้สองสองที่สี่มามันก็ออกสี่สองมันก็เขางวดนี้มาให้ตัวนี้ล่ะ
ค่ะ อืม
มันเป็นยังไงล่ะบัดนี้
เป็นถือกันแล้วพ่อ เอ้ยซื้อไปนี่ซื้อไป
บอก ไปซื้อแล้วอย่างละสี่ตัวแล้ว
โอ
หมด้แล้ว
อย่างละสี่โตว
ครับหมดร้อยกว่าบาท
ย่างละสี่ตัว
หมด
อื ม บนล่างเนาะพ่อกลับนำเนาะ
ครับพร้อมสองเจ็ดเจ็ดสองบ่บ่ได้ซื้อได้เจ็ดเจ็ดนั่นล่ะมันบ่มีเงินพอ
อืมงวดนี้ล่ะเฮาสิได้มื่นตาอ้าปากกับพี่น้อง FC พ่ออันคือคือให้มื้อนี้ก็คือจบเลยแม่นบ่พ่อ
แต่ ไอ้มื้อนี้คือจบเลย
โอ้มื้ออื่นเพิ่นบ่มีแม่นบ่พ่อ
บ่บ่มีเลยมื้อนี้ไปมาเฮาก็ไปหาเพิ่นมาเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าแน่นตัวเก่าอย่างเดียวเลย
อืม
เพิ่นซื้ออย่างละหลายโตแล้วล่ะร้อยสองร้อยโตแล้วล่ะเดี๋ยวเพิ่นสิเอาอีกื
อ ม
ตามกันมาเดี๋ยวนี้
อ๋ออันนี้เลขปู่ติพ่อ
ครับเด็กปูง
เลขปู่ก็ตรงกับเลขลูกสาวพ่ออยู่เดะล่ะพ่อ2772ข้างล่าง
เออเพิ่นเพิ่นเรียกร่างเพิ่นซื้อแปดสองแปดสามเจ็ดสองเจ็ดสามสี่สี่มีเท่านี้เรียกร่างเพิ่น
อืม ตรงกันอยู่
เรียกบนเพิ่นก็มีอย่างที่ให้ไปนั่นล่ะสามศูนย์สามหนึ่งสามห้าสามหกสามเจ็ดสามเก้ามีเท่านี้
จ้า
อืมมีเท่านี้ครับเลยสำหรับบนมันมันไปสามเพิ่นว่าสำหรับมันนี่ไปเจ็ดบ่เจ็ดกับแปดเพิ่นน่ะ
อืม
เจ็ดกับแปดเอาไปใส่ตัวใดใส่สองกับสามเพิ่นว่าได้ใดมาเพิ่นบอกไปว่าหันก็มามาเพิ่นก็บอกใส่ตัวเก่าเลยไปเปลี่ยนแปลงเรียกเจ้าสิตัวไหนถึงแน่นอนหลายเปอร์เซ็นต์งวดนี้เพิ่นว่า
ค่ะ ชุดเก่าเด้อค่ะ ของพ่อสำเนียงค่ะ
อืมยานแต่มันก็เข้ากันเป๊ะพอดีเลย
เนาะพ่อ
อืม
เอาพ่อบัดนี้ เลขลูกสาวได้มานี่คืองวดที่สี่ก็คือสองเจ็ดแม่นบ่พ่อ
สองเจ็ดเลย
สองเจ็ดบนล่าง เอาน้ำเชี่ยสิฟ้าวลงให้พี่น้อง ไปซื้ออันน้ำเชี่ยก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อ
ครับ
ค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมเพิ่นได้มาสี่งวดแล้วพอสำเนียงกับน้ำเชี่ยก็บ่รู้ค่ะ เพราะว่างวดอ่าหนึ่งลูกสาวพ่อเพิ่นก็บ่สนใจค่ะว่า แนวเพิ่นก็บ่ค่อยซื้อเลขเนาะค่ะ มีแต่พ่อสำเนียงซื้องวดสองมาเพิ่นก็บ่สนใจ แต่ว่าเลขเขาเจ้าเข้าได้มาทีละสองคู่ค่ะ บนล่างเด้อค่ะ งวดสามมาอ่า ลูกสาวพ่อสำเนียงเพิ่นก็เลยลองซื้อเขาให้สองสองกับสี่สองค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ได้ถือกันล่ะค่ะห้าพันนี่คืองวดที่สี่ได้มาแล้วเด้อค่ะ คือสองเจ็ดค่ะสองเจ็ดเจ็ดสองบนล่างในเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเงินไหลกองท่องไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุค่ะ พี่น้อง FC ที่เพิ่นติดตามทางช่อง YouTube น้ำเชี่ยในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม6หาถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ